ดวงความรักของชาวธาตุลมประจำเดือนกุมภาพันธ์ ลองมาเช็คกันนะคะว่าในช่วงนี้เดือนนี้ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมนะคะว่าการทำนายจะเป็นแบบโดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ อย่าไปอินอย่าไปซีเรียสนะคะ ดูดวงกันเพื่อเป็นแนวทางและเป็นกำลังใจให้กันนะ ทีนี้เรามาฟังกันนะคะว่าพลังงานของชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมเนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์ความรักของคุณจะไปในทิศทางใด เลือกไพ่สักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราฟังไป พร้อมๆกันนะคะ มีไพ่2เหรียญ ไพ่เดท 3เหรียญ 3ถ้วย อัศวินเหรียญ 5ไม้เท้า ไพ่สเตรนจ์ แล้วก็ไพ่6เหรียญนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ถ้า ชาวธาตุลมท่านใดอยู่ในช่วงที่กำลังคิดถึงใครสักคนหนึ่งอยู่ ไพ่เดทขึ้นมานะคะ ขยายไปที่5ไม้เท้านะคะ 5ไม้เท้าจะเป็น energy ของใบนี้จะเป็นความขัดแย้งนะคะ แล้วก็จบกันไป ถ้าคุณ มีในเรื่องของความสัมพันธ์เก่าๆที่จบกันไปแล้ว แต่ว่าคุณยังคิดถึงเขา ยังรู้สึกดีกับเขานะคะ ยังอยากที่จะได้ติดต่อพูดคุยกันนะ เนี่ยอยากจะกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์ ไม่ว่าความสัมพันธ์นั้น จะเป็นกลับมาเป็นเพื่อนหรือกลับมาเป็นแฟนก็แล้วแต่ ขอให้มีโอกาสได้คุยกัน ขอให้มีโอกาสได้เจอกันสักครั้งก็ยังดี นะคะ คือมันเป็นความรู้สึกของคุณนะ ทีนี้ ถามว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์น่ะ มันมีโอกาสไหมที่คนเก่าๆคนนี้ที่มีประเด็นกันจบกันไปเนี่ยจะติดต่อกลับมา โอเคค่ะ ยินดีกับคุณ ชาวธาตุลมที่ผ่านมาเจอหัวข้อนี้นะคะ คนเก่าที่จบกันไป บางคนก็คือจบเลิกลา แต่บางคนก็อาจจะยังไม่ถึงขั้นจบ ยังอยู่ในช่วงที่มีประเด็นมีปัญหากันนะคะ แล้วก็ต่างคนต่างนิ่งไป ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขายังไม่ขาด ยังมีแนวโน้มที่จะได้กลับมาพูดคุยกัน นะคะ ยังมีแนวโน้มที่จะได้กลับมาเรียนรู้กันหรือปรับความเข้าใจกัน บางกรณีก็ อาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าเขาก็อาจจะทักทายมา แบบเพื่อนห่วงใยนะ อยากรู้ว่าช่วงนี้ชีวิตคุณเป็นอย่างไรบ้างสบายดีไหม เป็นการทักทายกันเพื่อ รักษาความสัมพันธ์กันไว้ หรือจะพูดตรงๆก็คือบางกรณีก็คือเขาจะทักทายคุณมาในลักษณะของอยากจะเก็บความสัมพันธ์นี้ไว้ให้สามารถที่จะเป็นเพื่อนกันได้ กับอีกประเด็นหนึ่งนะคะ ก็คือเขาจะติดต่อกลับมา เพื่อมาลองปรับมาลองแก้ไข สิ่งที่เป็นปัญหาก็คือมาลองให้โอกาสกันอีก แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้กลับมาแบบ 100% นะ เพราะว่าเขาก็ต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้ด้วย เพราะคนมันเคยมีประเด็นปัญหากัน อาจจะกลับมาลองถอยกันไปสัก step หนึ่งแล้วกลับมาลองคุยกันดูซิว่ารอบเนี้ยความสัมพันธ์น่ะ ถ้ามีการแก้ไขมีการปรับปรุงกันทั้งคู่แล้วอ่ะ มันจะไปต่อกันได้ไหม เหมือนเป็นการกลับมาให้โอกาสกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ พลังงานของไพ่บอกว่าคุณกับคนเก่าคนนี้หรือคนที่มีปัญหากันและนิ่งเงียบกันไปเนี่ย ดวงชะตาของคุณกับเขาอ่ะ มันยังไม่จบ มันยังไม่ขาด มันยังมีเหตุที่จะวนเวียนกลับมา แต่จริงๆอ่ะ มันจะมีอีกจุดหนึ่งนะที่ณัชชาเห็น ว่าอีกเหตุผลหนึ่งที่ใครคนนี้เขาจะติดต่อคุณมา เป็นในลักษณะที่ว่าเขาไปไม่รอด อาจจะเลิกลากับคุณไปแล้ว ไปลองคบกับคนใหม่ๆ แล้วมันเข้ากันไม่ได้ ความสัมพันธ์ไปกันไม่ได้ นะ ก็เลยกลับมาซบอกคุณ กับอีก อันนี้จะเป็นประเด็นที่3เหมือนกันนะ แต่คือก็ไปไม่รอดนั่นแหละ แต่มันเป็นในเรื่องของการเงิน ไปแล้วติดขัดสะดุดมีปัญหาการเงินการงาน แล้วก็อาจจะติดต่อกลับมาในลักษณะมา ขอความช่วยเหลือ นะ มายืมเงินก็ได้ หรืออยากจะให้คุณ support ดูแลเขาก็ได้ นะคะ นี่จะเป็นใน ความสัมพันธ์ของคนเก่าๆ ของชาวธาตุลมที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ส่วนสถานะคนคุยนะ ของชาวธาตุลมในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ก็ ไพ่ขึ้นมาเตือนว่าถ้าคุณอยู่ในสถานะคุยกันอยู่ ศึกษาดูใจกันอยู่ แน่นอนนะคะ สถานะคนคุยก็เป็นไปได้ว่า คุณก็อาจจะไม่ได้คุยกับเขาแค่คนเดียว หรือเขาก็อาจจะไม่ได้คุยกับคุณแค่คนเดียว นะ เรียกได้ว่า ในเดือนกุมภาพันธ์ความสัมพันธ์ก็พยายามประคับประคองกันไป อย่าเพิ่งใจร้อน อย่าเพิ่งเร่งรัด อยากจะมีสถานะหรืออยากจะเป็นตัวจริง เพราะสิ่งที่เห็นคือไพ่ในเดือนกุมภาพันธ์น่ะ ชาวที่เป็นคนคุยของชาวธาตุลมอ่ะ ก็ยังจะต้องเป็นคนคุยต่อไป ยังไม่มีการเลื่อนขั้น ถ้ากรณีที่คุณอ่ะใจร้อนไปเร่งรัด อยากจะได้ความเป็นตัวจริง อยากจะได้ความชัดเจน ไปบีบบังคับให้เขาเลือก มันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปต่อกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นยังไงก็แล้วแต่ในเดือนเนี้ย ขอให้คุณพอใจกับสถานะนี้ไปก่อน ใจเย็นๆ พยายามแสดงด้านดีๆของคุณ ด้านที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยู่กับคุณแล้วเขาสบายใจที่สุด เพราะตอนนี้บอกเลยว่าในสถานะคนคุยอะ ในความรู้สึกของเขาอะ เขาให้น้ำหนักเอียงมาที่คุณมากกว่า หรือจะพูดตรงๆก็คือคุณเป็นคนที่เขาสนใจมากที่สุดในตอนนี้ ขึ้นอยู่กับคุณจะประคับประคอง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณใจร้อนเร่งรัด จะเอาสถานะ จะเอาความชัดเจนขึ้นมา มันก็มีโอกาสที่ เขาอาจจะไม่ไปต่อกับคุณก็ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราอยู่ในจุดที่เหนือกว่าก็ทำในจุดนี้ให้ดีที่สุด เพราะในอนาคตมันก็มีโอกาสที่เขาจะค่อยๆตัดตัวเลือกอื่นๆ แล้วก็อาจจะมาชัดเจนกับเรา เพราะเขาก็รู้สึกว่าเราเป็นคนที่เพอร์เฟกต์ที่สุดในบรรดาคนคุยของเขานะคะ ส่วนชาวธาตุลมที่อยู่ในความสัมพันธ์แบบแฟนนะคะ มีความชัดเจน มีความเป็นตัวจริงอยู่นะคะ อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้ ที่เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่ friendly เป็นคนที่มักจะมีคนเข้าหา แต่ขอให้คุณเชื่อมั่นอย่างหนึ่งว่า ถ้าในกรณีที่เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ แล้วมีคนเข้าหา ขอให้คุณเชื่อมั่นว่า เขาอะยังไงก็ชัดเจนกับคุณ คุณนี่แหละคือตัวจริง คนที่เข้ามาหาเขา เข้ามาเกาะแกะเหล่านั้นน่ะ เขามองเป็นเพื่อน อาจจะเป็นเพื่อนที่แบบเพื่อนร่วมงานก็ได้ บางทีเพื่อนร่วมงานก็ชอบมา ขอคำแนะนำอะไรจากเขา แต่เขาก็ไม่ได้คิดอะไรเกินเลยไปมากกว่าเพื่อน พยายามจะรักษาความสัมพันธ์ไว้แบบเพื่อนเท่านั้น หรือบางคนก็อาจจะเห็นว่าเขาเป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด ชอบมาขอคำแนะนำ แต่ขอให้คุณเชื่อใจคนของคุณ ว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่จริงจังมั่นคง ไม่ใช่คนที่วอกแวกง่ายๆ แต่เขาแค่ friendly พยายามรักษาน้ำใจของทุกคนนะ แล้วก็ในฝั่งถ้าเกิดว่าเป็นคุณที่เป็นคนที่ friendly มีเสน่ห์ มีคนเข้าหาเยอะนะคะ ก็ขอให้คุณน่ะรู้ไว้ว่าคนของคุณปัจจุบันเนี้ย เขาเป็นคนดี เขาเป็นคนที่จริงใจ เขาเป็นคนที่รักและซื่อสัตย์กับคุณมาก ถ้าเกิดว่ามีคนเข้ามาเกาะแกะคุณน่ะ แล้วคุณวอกแวก วอกแวกไป หาคนอื่น นะคะ มันจะนำมาซึ่งประเด็นของการขัดแย้งกับคนของคุณ มันอาจจะทำให้คุณต้องสูญเสียคนดีๆคนนี้ไป นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเคสที่เขาอะเจ้าเสน่ห์แล้วมีคนเข้าหา แต่เขาอะซื่อสัตย์กับคุณรักคุณจริงจังชัดเจน หรือกรณีที่คุณมีเสน่ห์แล้วมีคนเข้าหาคุณน่ะ ขอให้รู้ไว้ว่าเขาคือคนที่รักจริงซื่อสัตย์ คุณจะยอมแลกไหมนะคะ เพราะไพ่มันขึ้นว่าถ้าคุณน่ะ หรือเขาถ้าคุณน่ะพยายามที่จะเอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นอย่างเช่น เห็นมีคนเข้าหาเขาก็พยายามไปหาเรื่องทะเลาะเขา เดี๋ยวมันมีเกณฑ์ที่จะต้องจบ หรือกรณีที่คุณมีคนมาเกาะแกะคุณ แต่คุณก็เหมือน ไม่ได้ให้ค่ากับคนของคุณน่ะ พยายามไปเปิดใจไป friendly กับคนอื่นมากเกินไป เดี๋ยวมันจะมีประเด็นปัญหากับคนที่เป็นตัวจริงของคุณ ดังนั้นให้กลับมารักและสนใจคู่ของตัวเอง แล้วก็ให้เชื่อมั่นในคู่ของตัวเอง และความสัมพันธ์นี้มันจะยังไปต่อกันได้ ในเดือนนี้จะสามารถที่จะรักษาความสัมพันธ์ไปต่อกันได้นะคะ โอเคค่ะ ใครที่ชอบคำทำนายนะคะ ชาวธาตุลม คอมเมนต์รับคำทำนาย กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Natcha Magic Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ